ครับทีมงานส.พรพิมล
ก็เป็นไปที่ วางหางแล้วก็บอหมุนได้เด้อ ครับ นิ่งเบาสูง250ครับสำหรับมืออื่นนะครับมืออื่น ครับขอเชิญพี่น้อง ไปร่วมชมการแข่งขันจุดบั้งไฟ ทางตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรสราชวงศ์ทองภักดี ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆเป้าหมายคือเลข400ส.พรพิมลมาเด็ดประจำมือ ขอให้ท่านจงโชคดี3 2 1ไป
ลูกไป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 
การเดินทางถือว่าเงียบมาก
เนียบมากๆครับสุดยอดของการเดินทางนะครับส.พรพิมล
ๆนะ มีได้มีเสียบาง
บินสูงมากๆ
แบบใจหัวเพื่อน
มา
ลงบอกไป หางดี บินสูง
หางดีนะครับบินสูงส.พรพิมลนะครับ หมุนเวลาอย่างเป็นทางการจากเรดาร์นะฮะ
เปิดหมวกแล้ว
เขาหลังกุมบ้าน
เบาบนอเบาบนอ
เดินเบา155คะแนน
155คะแนน
160คะแนนผ่านไป ให้ความสนใจครับเจ๋ล็อกจอกไปเด้อ
งาน
ล็อกจอกลงมานี่
<laughs> เจรจา
แต่ว่าล็อกจอก400เท่าไหร่
เอาไอเอาบอกเบิ้งบอก บังนี่บังนี่บอก
ล็อกจอกนะครับส.พรพิมล
80 ผ่านไป
400 เท่าไหร่
ลุ้นนะครับ400เท่าไหร่นะครับส.พรพิมลนะครับ หลักสี่ confirm แล้วครับ หลักสี่ต้องมาแล้วล่ะ
ขัดละ
350ผ่านไปครับ
ลงมาไกล
ได้อีก70 80วิพุ่น70 80วิได้ ฮะเดี๋ยวแล้ว ออก50ออก40ไปหา50
นะครับ
คู่นี้นี่
90ผ่านไป
ผ่านไปนะครับ
ลงบ่ค่อยงามเฉยลอกจอกลอกจอก ลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ย30แล้ว บ่ฮอด บ่ฮอดบ่ฮอด40ผ่านไป เดี๋ยว55ไปนี่ละ นะ นี่กำลังจะ50อย่างทำเวลา ตามลงมา57 457คะแนน
457 คะแนนนะครับส.พรพิมล